สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโยกติ้ง Channel นะครับผมกับผมโยกติ้งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Youyou kengeki musou นะครับ กลับมาพบกับน้องโยมุของเราอีกแล้วนะฮะ ซึ่งรู้สึก part นี้ก็จะเป็น part ที่3นะครับผม ที่น้องโยมุของเราจะมากวัดแกว่งดาบพร้อม3 skill ให้เราดูกันนะฮะ มันก็ต้องบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นมาได้ไกลขนาดนี้ เพราะส่วนใหญ่เวลาเล่นที่ เพราะส่วนใหญ่เวลาไปเล่นที่ร้านเกมเนี่ยผมก็ไม่เล่นเยอะขนาดนี้หรอก เพราะมันก็เสียเวลาค่าชั่วโมงเนาะ โอ้โหกาบินโฉบ ครับ ก็ถือว่าเป็นการ ฉลองชัยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งได้หูฟังใหม่ได้ไมค์ใหม่นะฮะ ซึ่งเสียงอาจจะแตกต่างไปจากเดิมบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม หรืออาจจะไม่แตกต่างเลยก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่เคยเอาโมเดลมาดูด้านหน้าชัดๆสักครั้งนะครับผม ก็ดูน่ารักดีนะครับผม ดาบก็สวย เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วย เฮ้ย no รีบไปนิดนึงครับผม เป็นไปตามที่คำนวณไว้นะครับ ตกไปแล้วมาเกิดตรงนี้นะฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ได้คำนวณไว้นะฮะอันนี้พลาด ก็คงต้องใจเย็นกันสักนิดแหละครับผมตรงเนี้ย เฮ้ยกดผิดปุ่ม โอ้ไม่น่าเลยนะฮะไปกดฟันนะฮะ จะได้ไม่ผิดปุ่มนะฮะ test กระโดดด้วยกัน โอ้โหโดดหลบไม่ทัน โอ้ดีนะไม่โดดไปพอดี โอ้ถือว่าขึ้นมาไกลนะฮะผมถือว่านี่ถือว่าขึ้นมาสูงใช้ได้นะครับผม ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ไม่ผมว่ามีประเด็นว่ะ เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปเลย ตรงนี้มีไหทองคำนะฮะ งงตัวเองแป๊บว่ากระโดดทำไม ทางขวาเหมือนจะไปได้แต่ผมรู้สึกว่ามันคงจะไปไม่ได้หรอก เกตพลังชิ้นต่อมานะครับผมจะอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคโดดกลับความจริงถ้าไม่อยากโดดกลับก็โดดน้ำตายเลยก็ได้นะครับผมนี่ นะฮะแล้วเราก็มาถึงจุดที่มีประเด็นที่ว่ากันแล้วนะครับบอสหนึ่งตัว มาดูซิว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนนะครับผม เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โห โอ้มีเคาน์เตอร์นะครับผม โอ้โห เฮ้ยเคาน์เตอร์ เฮ้ยเคาน์เตอร์เหรอไม่ได้แอม โอ้ มัน counter skill ได้ด้วย ตายละ โอ้โหเจอมัน counter skill กลับนี่ผมก็ไม่รู้ทำไงเลยเว้ย โอเคผมสู้เป็นละ ตั้งโลห้ามตี เคลียร์พื้นที่หนึ่งที ดักทาง เคาน์เตอร์หนึ่งที อย่างนี้ให้ถอย พอมันจะฟันให้หลบ พอมันจะเคาน์เตอร์ ให้แกล้งไปเรื่อยๆให้กระโดดหลบครับผมตอนมันตั้งโล่ พออย่างนี้ให้กระโดดเข้าไปแล้วก็กด skill หมุนนะครับผม อย่างที่ผมบอกครับ skill หมุนเนี่ยช่วยเราได้แทบทุกสถานการณ์ เรียบร้อยนะครับผม ulti ไม่ต้องกลัวเปลืองนะฮะอัดเลย ถ้าเลือดมันเหลือนิดเดียวก็อัดเลย อะไรวะโอ้โหมีแป้นกระโดดด้วย ไม่รู้ทำไมผมชอบเอฟเฟกต์ตอนมันกระโดดนะไอ้แป้นเมื่อกี้มันเหมือนมีเอฟเฟกต์แบบใส่ลุงอะ โอ้โห ดึง ดึง สู่ความเวิ้งว้าง ไปแล้วนะคลาสไปเลยดึงดึงดึง เอาแกะ มา บางทีคีย์บอร์ดก็ไม่ได้ถึงใจสักเท่าไหร่ ช้าไม่ได้ อ๋อต้องกระโดดเว้ยกระโดดย้ำๆไม่ให้มันล่วงไป ไม่ได้ครับผมเป็นคนงกนะฮะโดยสัญชาตญาณเราต้องเก็บ โอ้โหอันนี้ต้องเก็บเลยแหละ อ๋อแต่บางทีก็ล่วงเยอะไปนะ ไม่ได้ครับผม skill นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญต่อชีวิตนะฮะไม่เก็บไม่ได้ฮะ ปุ๊ ดูเหมือนง่ายนะฮะแต่ความจริงนี่ก็เล่นยากพอสมควรอยู่ แต่ถ้าใครมี skill การเล่นเกมดีๆก็คงจะไม่ลำบากเท่าผมอะ ว่าให้มุมกล้องเบี้ยว กระโดดไปเลยเหรออึ๊บ ก็ว่าอยู่ทำไมด่านนี้อีกามันเยอะจัง มาแล้วอีกานักข่าว เฮ้ย ไม่ได้แอมไม่ได้แอม อ๋อก็คือถ้าเราโจมตีมันหนึ่งครั้งมันก็จะกลับมาใช้ skill พุ่งครับผมแล้วก็กลับไปตั้งหลักใส่ skill ครับผมก็เท่ากับว่าทุกครั้งที่มันจะใส่ skill อะ เราจะมีโอกาสโจมตีมันได้แค่ชุดเดียวเท่านั้นครับผม ก็จัดชุดตามนี้เลยครับผม ฟัน4ทีแล้วก็ skill นะครับ นี่ครับอัดให้หมดชุดเลยครับผม ตัวนี้ผมว่าถือว่าสู้ง่ายสุดเท่าที่ผมเคยสู้มานะ ชิปละอันติ โอ้ยโดนดูดโดนดูด ผมไม่ไหวครับโดนอันตีดูดนะฮะ เนี่ยผมชนไม้สุดแมปไปเลยครับ เฮ้ยยังไม่ทันยิงเลยจะไม่ตีเลย โอ้ย เอางี้เลยแล้วกันครับผม ไม่ตายเฟลเลยนะครับผม ก็ใช้ทริคนี้จัดการไปเรื่อยแล้วกันครับผม พยายามกระโดดไปเรื่อยๆครับผมแต่ให้พยายาม ทีที่มันพุ่งครั้งสุดท้ายให้เราพยายามมาอยู่แถวๆนี้ครับผมเพื่อความง่ายในการฟันนะฮะ จะได้ประมาณ3ทีนะครับผม ผมยังหาวิธีแก้ตีมันไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวหมดแล้ว เอามือนานๆมือนานๆเฮ้ย โอ้โห รอดแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามใช้ ulti อัดมันให้ตายก่อนที่มันจะใช้ ulti ก่อนเรานะครับผม เพราะต้องถือว่า skill ultimate ของมันก็โหดหนักหนาใช้ได้เลย เป็นตัวที่ skill ultimate โหดที่สุดเท่าที่ได้เล่นมาแล้วครับผม ก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่ part หน้า See you again นะครับ บ๊ายบาย
月には村雲、花には風と。